สะบ้าย้อย สำหรับพื้นที่ด้านคาบสมุทรท่านอดีตผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและก็ผมนายกฤษดาบุญราช ผู้ว่าออกมาบริการให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลปากหาด นะรับทราบว่าจังหวัดสงขลาของเรานั้นมีพื้นที่แรกเป็นพื้นที่ที่นครที่นั่งที่อยู่ตรงนี้นอกนั้นจาก
นะครับแล้วก็สื่อมวลชนแขนงต่างๆนะครับ ก็จะมาดูนะครับ ร่างกายนะครับ ซึ่ง ได้ทำเยอะแยะมากมายนะครับ ธรรมชาตินะครับของมนุษย์ เมื่อถือกำเนิดมาแล้วเซลล์โลหิตในร่างกายของใครก็แล้วแต่ นะครับจริงๆแล้ว คนเราเนี่ยถือกำเนิดมาเนี่ยโครงการที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับสังคมและสิ่งแวดล้อม ระหว่างชุมชนและ ทำให้เกิดความยั่งยืน โดยมุ่ง
อายุเท่าไหร่แล้วครับ พูดได้ไหม เล่นไปได้ไหม มีลูกกี่คนเนี่ย ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตร่วมกับมูลนิธิ
เจ้าหน้าที่และส่วนเกี่ยวข้องคณะไฟฟ้า
วงศ์นะครับ แล้วก็คุณประพี ท่านประธาน ขอเรียนเชิญ